สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุมสุคนนะครับเด้อนะครับอยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับมื้อนี้นะครับ ครับมื้อนี้บ่าวตั้มอยู่นะครับตลาดปัดนัดบ้านหนองนาไฮนะครับตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ มาสำรวจราคาควายคือเก่าครับพี่น้องนะครับว่าจะเป็นยังไงแน่ราคามื้อนี้นะครับ จะถือจะแพงนะครับผมพี่น้องก็ไปรับชมกันในคลิป ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผม
ซื้ออย่างน้อยครับผม
ชื่อว่านายครับ
พี่นาย
ครับผม
ขอเบอร์โทรนะครับ
093
ครับผม
5022
5022
328
368
328
328 อีกรอบนึงพี่
ครับผม 093
ครับผม
5022
ครับ
328
328เนาะ
ครับผม
พี่นายคุยอยู่ไหนครับพี่ตัวนี้คุยอยู่บ้านใด
นี่คุยอยู่ไอ อำเภอพรเจริญครับ
อำเภอพ่นจังหวัดจังพี่
บึงกาฬครับ
บึงกาฬ
ครับ
โอ้นะครับนี่
ติดศรีวิไลพุ่นละ
ติดสีไปได้เลย
ครับ
อันนี้เป็นโค้มผูลูกแม่เรื่องไหนพี่
ไอแม่เดียวครับอันนี้แม่นั่ง
โอ้แม่นั่งอันนี้แม่เดียว
ครับ
โอ้เอาแม่เดียวก่อนแม่เดียวติดท้องไหมครับนี่พี่
ครับผม
ท้องผู้ใดครับพี่ตอนนี้
ท้องไอผสมมันบ้านครับ
ผสมพอคุ้มฝูงเขาเลยเนาะ
ครับ
ความสูงประกันได้เท่าไหร่พี่
ก็135บวกครับ
135บวกนะครับเนาะได้ดูพญาโตแล้วครับนี่
ครับผม อันนี้ลูกซี่ในท้องครับ
ลูกซีในท้องนะครับเนาะเป็นแม่เดียวนะพี่น้องเด้อนะครับลูกซีในท้อง
ครับผม ครับผม
นะครับ นี่ นะครับ โอ้คำนางในนะครับเนื้อนางดีเลย นะครับนี่ ลูกซีในท้องพ่อคุมฝูงนะครับ ตำนงตำนี้มีไหมครับพี่นายตำนี้มีบ่
ก็ บ่มีครับบ่มี
บ่มีเนาะโอ้แต่แข้งขาไงนะครับ ตำหนิไม่มีนะครับ ค่าดิพี่ว่าอะไรมันเนี่ย
ครับเปิดไว้95ครับ
เปิดไป95,000นะครับผม โอ้นะครับนี่ เป็นนางนาดีเนาะ
ครับผม
นางดี นะครับ ตำหนิไม่มีนะครับแค่หลอกแค่ลัง นะครับนี่ ลูกสี่นะครับ95,000พี่นายไม่นั่งไหนพี่นี่
แม่นางเปิดไว้55ครับ
เปิดไว้55,000แม่นางนี่ ความสูงประกันได้พี่
ประมาณ123ครับ123
123เนาะ
ครับผม
123นะครับเปิดไว้55,000นะครับ จักปีไรเพิ่น
ประมาณ2 ปีน้อยๆเนี่ยแหละครับ
2 ปีได้น้อยเนาะ
ครับผม
ผสมแบบนี้ยังบ่
ยังครับยัง
ยังเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ผสมนะครับ ของพี่นายนะครับเปิดไว้55,000นะครับเป็น แม่นางนะครับกับแม่เดียวได้เนาะ
ครับผม
แม่เดียวได้เปิดไว้95,000นะครับนี่
ครับผม
95,000ควายอยู่หนองคายเอ้ยอยู่บึงกาฬ
ครับผม
นะครับผู้ใดพี่น้องเบิ่งคลิปอยู่นะทางบึงกาฬนะครับผม เบิ่งแล้วสนุกสนใจนะครับผมแม่เดียวนะครับผมกับโทรหาพี่นายลองเบิ่งนะครับเด้อนะครับไป ครับนี่นะครับ เพื่ออยู่คอกอยู่ฟาร์มไก่อยู่ฟาร์มเพิ่นกะนะครับโทรหาพี่นายได้เลย โอเคพี่นายขอบคุณครับผมมาพี่ขอบคุณครับผมครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดี
พ่อซื้อยังเนาะครับผม
จะรับ พ่อรับ
พ่อรักขอเบอร์โทษนะครับพ่อ
เบอร์โทรอย่างนอกไปเลย096
ครับผม
245
245ครับ
959
8959เนาะครับพ่อของพ่อรักนะครับ พ่อรักคอกอยู่ไสครับพ่อนี่ คอกอยู่ไสครับ
พ่อมีบ้านอยู่สวนสุนทร
สวนทุนันท่านะครับผมเอามาสองคมมาครับพ่อมือนี่ ขอราคาคมแรกเลยพ่อนี่
รุ่นนี้65
65เตะลูกเพื่อนพ่อนี่
นี่ตัวนี้ เอาไปใส่ละ
ลูก อ๋อลูกตัวเพื่อนลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ลูกปู
ลูกผู้ อ๋อนี่เนาะ ลูกผู้นะครับนี่65นะครับผม ได้ลูกจากตัวแล้วครับพ่อนี่
ลูกสงสัยจะเป็นลูกสองตัว
ลูกสองตัวในท้องใส่ไปครับพ่อนี่ทับไป
ควายนี่สงสัยท้องกับท้องอ่อนๆอยู่
ท้องอ่อนๆอยู่นะครับเนาะ
มันจะทับ
ครับผมนะครับเปิดโคมแรกนะครับของพ่อรักนะครับผม65,000นะครับนี่65,000นะครับนี่ โคมซองนะครับพ่อนี่ โคมซองตัวไหนครับโคมซอง
รุ่นสองนี่
อันนี้โคมนี่บ่
55
อ๋อ55อันนี้เป็นลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ลูกตัวผู้คือกัน
ลูกผู้คือกันนะครับ นี่นะครับ55,000นะครับ
ถ้าต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม ได้ลูกไม่จากตัวแล้วคุณพ่อนี่
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกลูกซองนะครับได้ในท้องว่างบ่
ต้องว่าง
ท้องว่างนะครับเนาะเปิดไป55,000นะครับผมพี่น้องนะครับ ของพ่อรักนะครับผมนี่นะครับ สวนสุนทราอุดรนะครับผมกล้วยอยู่ นะครับ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับ โอ้นะครับแข้งขาดีนะครับ ตำนงตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มีครับผมนะครับนี่ นะครับพอรักเปิดอยู่สองโคมนะครับพี่น้องเด้อนะครับผมโคมแม่ลูกนะครับลูกภูนะครับนี่ นะครับ พอรักผมขอเบอร์โทรนะครับบอกผมก็ได้ เบอร์โทร
เดี๋ยว
จำได้บ่
โอ้พอ
ครับ
เดี๋ยวมันพลาดนะเบอร์โทรนี่
ครับ
มันเฒ่าแล้วมันอยากลืมพิษตัวสุดท้าย
ลืมแน่นะครับเนาะ
โอ้นี่แม่ 95
มาโอเคครับผมนี่นะครับพี่น้องเด้อครับนี่ นะครับเบอร์โทรนะครับของพ่อรักนะครับ096นะครับ221
245
โอ้ 0962458959นะครับผม
9เบอร์
ของพ่อนะครับผมโอเคพ่อมันขอบคุณครับผมครับผม
ครับ
พ่อซื้ออย่างเนาะครับผม
พอสมพรครับ
พ่อสมพ่อมาจากไหนพ่อ
พอสมพรมาจากไอ้ บ้านดาวเรืองครับตำบลโพนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
บ้านยัง หนองคายนะครับเนาะ
ครับ
ผมพอขอเบอร์โทรนะครับพ่อ
บอกเบอร์โทรเพิ่น
086
086ครับ
450
450
5024
5024นะครับผม มื้อนี้เอาผู้บ่าวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาเปิดนะครับ ผู้บ่าวได้จักปีแล้วครับพ่อ
ใน
ได้ปีเอ้ย2 ปี 7 เดือน
2 ปี 7 เดือน ความสูงตัวนี้ครับพ่อ ขอความสูงนะครับความสูงที่วัดได้ ประกันเลยครับเท่าไหร่
145บวก
145
เอา145บวกนะครับเนาะ
ครับ
นะครับผม เสื้อไซส์เป็นไงพ่อเป็นลูกเบิ้มผมว่านะ
ฮะ ลูกเบิ้มพันล้านครับ
นะครับโอ้นะครับถ่ายไงเลย นะครับเป็นไซส์เบิ่มเนาะ
ครับ
ครับเป็นไซส์เบิ่มนะครับนี่ ขอเปิดดีนะครับนี่ งามๆเลยนะครับ เนื้อหนังโอ้นะครับต้นโตดี2 ปีกว่าที่พ่อ
2 ปี 7 เดือน
2 ปี 7 เดือน ห้วยยังไปได้อีกอยู่ครับนี่ไปได้ไกลอยู่
ไปได้ไกล
นะครับห้วยผูก็7-8 ปีแล้วครับความสูง นะครับยังบ่หยุดนะครับนี่145บวก นะครับ โอ้นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับนี่ผู้ใดอยากเอาไปนะครับเป็นพ่อ คุ้มฝูงนะครับนี่ประจำคอกประจำฟาร์มเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับนี่
ครับ
นะครับความใหญ่กับบ่ได้นั่นนะครับสวยๆเลยนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนเลยโอ้เขาเป็นเปิดดี นะครับเหมาะที่จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ ทางนาทาไงนะครับนี่ เป็นว่านะครับนี่145บวกนะครับ อาจจะ47พุ่นแล้วครับพี่น้องในเบื้องลูกทรงนะแต่เพิ่นหนาดีนะครับนี่ หางเล่คอนะครับผม งามเลยค่าได้ว่าเปิดไปได้ไปไหนค่า
ถ้าเปิดไป12ครับ
120,000นะครับเนาะ
ครับ120,000
นะครับนี่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ ครับผู้ใดนำเลี้ยงดีๆครับพี่น้องนี่เอาไปเลยครับนี่พัฒนาได้เลยนี่นะครับ พ่อน้าเป็นยังดีนะครับ ใช้ตรงดีนะครับนี่ เชื่องบ่วะ
เชื่อง
เชื่องเนาะ
ครับ
เพื่อ โอ้นะครับนาดีนาดีนะครับตัวนี้นะครับ120,000นะครับ กระโหลกหัวไงนะครับนี่ สวยๆเลยเอาความขอเบอร์โทรทีมไทยรอบนะครับเบอร์โทร
เบอร์โทรโทรไหนบอกผม
086
ครับผม
450
4086450
5024
5024นะครับอยู่หนองคายนะครับเนาะฟาร์มเนาะ
อยู่หนองคายครับ
พอกินหนองคายนะครับผม เอานะครับเพื่อสะดวกสนใจนะครับโทรสอบถามพ่อคนได้ครับเด้อนะครับจะเอาไปคุ้มฝูงนะครับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับนี่ นะครับสูงเงาขาวไงนะครับผมโอเคพ่อประมาณขอบคุณครั
ครับ
บครับเอามาเอาตัวไหนมาครับวันนี้มาจากตัว
แม่นางกับอันตัวเถิกใหญ่ครับ
เอาแม่นางกันลูกราคาอะไรครับนี่
50,000ครับ
เปิดไป50,000จักปีจักเดือนแล้วครับนี่อายุเพิ่น
อายุปี7-8 เดือนเนี่ยครับ
ปี 7-8 เดือนความสูงประกันเท่าไหร่ครับ
ครับ ความสูงประกัน120กว่าครับ
120กว่าเนาะ120 บวกนะครับผม
ครับ
เปิดไป
120บวก20 30นะครับ
นะครับนี่นะครับของน้องมากนะครับนี่เลยคอเลย
ม่านลูกแล้วครับ
นะครับฮะ
ม่านแล้วครับ
มาเราบ่นี่
ครับ
ไม่ มาแล้วแท้ทับเลยบ่
แม่นครับ
ได้จะเดือนละมาแล้ว
ตั้งแต่มันได้ปีครับ ม่านได้4-5 เดือนแล้ว
4-5 เดือนแล้ว มันตะหน่อยเนาะไปเนาะ50,000ดิ
ครับ
มันพร้อมนะครับนี่ เปิดไว้50,000นะครับของน้องมาร์คครับผม ได้อีกตัวนี้ไทยลูก
นับไปถึง
ตัวผู้นี่บ่
แม่นครับ
ไปย่างไปเลย ครับภาพน้องมาร์คย่างไปเบิ่ง ใส่ผู้ตัวใดนี่บ่ ใช่ล่ะ นี่โมเมนต์ตัวนี้ นี่ ตามไปเบิ่งของ น้องมาร์คน้องมาร์คไม่ต้องปลุก ไม่ต้องแก้อะไรลูกไม่ต้องแก้อะไรครับเนาะความสูงมันอะไรในตัวผู้นี่
ผู้สูง140กว่าอยู่ครับ
140บ่
แม่นครับ130บวกครับ
ประมาณ135เลยบ่56เลยบ่ ประมาณนี้เนาะนี่
ครับ
ดูราคาดิครับลูกนี่ราคาอะไรเป็นไง
ตัวผู้นี่เปิดไว้55,000ครับ
เปิดไป55,000นะครับตัวผู้ของน้องมากนะครับผม135บวกนะครับผมนี่นะครับแข้งขายังไงเลย นะครับ55,000น้องมากนะครับน้องมากลงของเบอร์โทรนะครับ
087
ครับผม
065 8022
8022เนาะของน้องมากนะครับอยู่
ครับ
เพื่อเสื่อมนี่น้องมากเนาะ
แม่นครับ
เสื่อมน้องค่ายนะพี่น้องนะครับนี่ ผู้ใดอยู่ใกล้กับแวะไปชมนะครับขอกชมฟาร์มของน้องมากได้เลย นะครับเอามาอยู่2ตัวนะครับผมโอเคครับน้องมากขอบคุณครับ โอ้
สวัสดีครับ
เอาตัวเล็กมาพอบ่ดิ
นี่แหละครับของแปลกครับ
ของเปียก
สายย่อสายแคะครับ
โอ้
สายย่อสายแคะตลาดกำลังมาแรง
จะเพิ่นจะ
อยากได้22,000ครับ
22,000
ครับผมต่อรองได้ สายย่อเป็นตัวผู้
ต่อ
อายุ
จักปีแล้ววะเนี่ย
2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่าแล้ว
ครับผม เม็ดสูงเม็ด 3 เส้น
เม็ด3 เส้น
ครับผม
โอ
สายย่อครับเปียกบ่มีตำหนิ
้ นะครับ โอ้ตอน
บ่มีในง่าครับ
ขันเพิ่นอ้วนก็คือสิงามเนาะเนาะ
ครับผม เป็นสายย่อสายแคะ
สายย่อสายแค่
ตลาดกำลังมาแรง
เม็ด3 เส้นดิ
ครับเม็ด3 เส้นครับ
2 ปีกว่า ห่วยนะครับเหนียว นะครับทายให้พ่อเพิ่นนะครับ
ราคา
นะครับ นี่นะครับเป็นภูมาเนาะ
ครับผมเป็นผู้
ภูสายแค่เอา
ครับผม
เม็ด3 เส้นราคา22,000
เม็ด3 เส้น 22,000
วันนี้ผมลูกขอเบอร์โทรคุณพ่อนะครับวันนี้
ครับผม
เบอร์โทร
092
ครับพ่อ
876
ครับผม
0719
0719เนาะ
ครับผม
พ่ออีหยังเนาะ
พ่อจันทร์บ้านดุง
พ่อจันบันดุงโอเคครับพ่อวันมันขอบคุณครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม เอาตัวเล็กมาครับไปมานี่
โอ้แม่สาวน้อยมาครับมื้อนี้
เอาโฆษณานะพี่นี่
ครับตัวนี้ก็แม่สาวน้อยนะครับเด้อหาก็ได้ปีหนึ่ง
ปีนึงพอดีป่ะพี่
ครับปีหนึ่งพอดีว่าเพิ่นหนาครับแม่นี่ หนังหนาสายไงครับตัวนี้ หางดี เล็บงาม
โอ้คุณ
ตาแต้มจ้ำจ้ำครบครับผม
ปีนึงที่ไหนมันปีนมั้
ครับ 130บุละความสูง
130
ครับ
นะครับ <laughs> นะครับ แม่สาวนะครับ
หางดีครับประกันตำนี้ครับ
หางนะครับสวยๆเลย มายอดตัวแรกนะครับเปิดคลิปคน ควันตกสวงพอดีนะครับงามๆเลยค่าเลยครับพี่ยอดเปิดไปแล้วนะครับ
ราคา59,000ครับผม
เปิดไป59,000โอ้นะครับแข้งขาดี
ครับ
นะครับนี่
หน้างามครับ
นี่นะครับ
วันสองทางพร้อมพุ่นเด้อ
นะครับ โอ้นะครับเรียบแข้งเรียบขาเออกับข้าวดี
เปิดดี
ไงนะครับ
เชื่องครับตัวนี้
เชื่องไว้เชื่องนี้เนาะเหมาะเอาไปพัฒนานะครับเนาะ
ครับผม ครับ
59,000นะครับของพี่ยอดเจริญฟาร์มนะครับอำเภอกุดจับครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดผ่านไปกุดจับนี่ไปหาพี่ยอดได้เลยครับบ่ผิดหวังครับมีไร
มาครับมา
นะครับแต่ว่าก็ โอ้นะครับงามๆเลยนะครับเปิดหัวตัวแรก นะครับของพี่ยอดนะครับเปิดไป59,000นะครับ ตำนงตำนี้บ่มีเนาะพี่เนาะ
บ่มีประกันครับ
บ่มีเนาะโอเคพี่ครับขออยากขอเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทรกับ 065-581-3289ครับผม
ครับผมครับผม ครับยอดเจริญฟาร์มเนาะอำเภอกุดจับครับผม
ครับยอดเจริญฟาร์มอำเภอกุดจับครับ
โอเคขอบคุณครับครับมันครัับ
คร บ
ตลาดเริ่มซาแล้วครับพี่น้องเด้อนะครับผมนี่ก็ นะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยเนื้อนะครับกล้วยเนื้อเนี่ย นะครับกล้วยงามก็บ่หลายปานใดครับพี่น้อง นะครับผมเป็นเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็บ่ต้องกันลาแล้วนะครับผม พบกันคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้บ่ตามลาแล้วสวัสดีครับ